สวัสดีครับน้อนๆสวัสดียามเช้าครับวันนี้พามาดูสายการผลิตนะครับ ห้องทำงานพี่ปุ๊ เดี๋ยววันนี้จะมาทำอะไรนะครับ ไม่ได้ทำบูมเมอแรงไม่ได้ทำเครื่องบินนะครับ ก็จะเป็นการทำสีบูมเมอแรงนะครับ พี่ปุ๊ลงโปรไว้ใน Shopee นะครับขออนุญาตตั้งขากล้องหน่อยนะครับ อันหนึ่งโอเค พี่ปุ๊ลงโปรไว้ใน Shopee นะครับ โปรโมชั่นเดือนแห่งความรักนะครับ ก็ในรุ่นเทรนเนอร์ความหนา1 มิลนะครับพี่ปูจะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับ เฉพาะเดือนนี้นะครับ ออเดอร์เลยปังเลยครับ ลงแล้วหมดแล้วหมดอีกนะครับวันนี้มา ทำสีกันให้ชมนะครับ ว่าทำสีกันอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นการสลัดสีนะครับ สลัดสีมั่วๆเพื่อให้เกิดเอกลักษณ์แต่ละตัวนะครับ เสร็จแล้วก็จะเขียน เลข number นะครับ เพื่อที่จะรีวิวก่อนจำหน่ายนะครับ ลูกค้าจะได้เชื่อมั่นและมั่นใจในสินค้านะครับ ว่าพี่ปูทดสอบแล้วเล่นได้จริง ด่านแรกพี่ปูผ่านนะครับ ด่านต่อไปลูกค้าเอาไปนะครับ ก็ต้องไปฝึกนะครับ ตามคู่มือที่พี่ปูแถมไปให้ หรือสแกน QR code ชมคลิปสอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำสีด้านหลังนะครับ ทำไมพี่ปุ๊ไม่พ่นสวยๆนะครับ เพราะว่า พลาสติกตัวนี้มันมีความเงา เล่นๆไปสีมันจะลอกนะครับ เวลามันลอกมันก็จะไม่สวย สลัดแบบนี้ มันก็จะอยู่ทนกว่านะครับ และมันเป็นเอกลักษณ์ด้วย ถ้าสีเหมือนกันลายเหมือนกันทุกอันเนี่ย อันไหนที่ไม่กลับ มันก็สามารถที่เราจะหลอกกันได้นะครับ มันไม่มีเอกลักษณ์ในตัวมันนะครับ เราสู้ทำอย่างนี้ดีกว่า ขยันรีวิวหน่อยนะครับ ช้าหน่อยนะครับ แต่มันได้คุณภาพนะครับ โอเค เนี่ยครับก็สลัดไป ใช่ไหม ลายมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นสีขาวดำนะครับ แยกนิดนึง ลูกค้าจะได้ไม่งง พอไปถึงเล่นเอาสีเยอะๆ หรือว่าที่มีสติกเกอร์โลโก้ร้านค้านะครับ หันไปด้านซ้ายมือ ขว้างออกตัว ให้แนวตั้งให้มากที่สุดนะครับ อย่านอนนะครับ ถ้าเราออกตัวแนวนอนบูมเมอแรงจะเหินขึ้นเป็นตัว J แล้วตกลงมาอย่างแรงทำให้รับยากนะครับ ถ้าเป็นงานไม้ก็ครั้งเดียวหักเลย ด้วยแรงดึงดูดของโลก ด้วยแรงหมุนเหวี่ยงของใบพัดมันนะครับ มันจะทำแรงเหวี่ยงเยอะ นะครับ แล้วก็หักบางคนก็จะท้อไปเลย พี่ปูเลยทำเป็นชุดทดสอบนะครับ ชุดหาตัวเองในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ indoor ก็ 30 บาท 50 บาทนะครับ outdoor เริ่มที่ 150 โปรใน Shopee 150 เหลือ 100 บาทนะครับ ก็มีส่วนลดนะครับ เข้าไปดูเดี๋ยวพี่ปุ๊ทิ้งลิงก์ใน Shopee ลดราคาในรุ่นเทรนเนอร์ ใต้โพสต์นี้นะครับ นี่เลยครับการทำสีของพี่ปุ๊นะครับ ปื๊ดเนี่ย จะสลัดให้มั่วๆสังเกตแต่ละตัวการตกของสีจะกระจายเป็นลายเหมือนลายนิ้วมือนะครับโอเค แจ๋วเลย ก็ฝากไปด้วยนะครับโปรโมชั่นดีๆเดือนนี้นะครับเดือนแห่งความรักนะครับใน Shopee นะครับขอบคุณครับ